เอาของนี้ไปก่อนที่รัก
ไม่ไหวแล้วมั้ง
เฮ้ยมันคือเรื่องอะไรกันเนี่ยวะ
อ้าว
ไม่มีเรื่องอะไรเหรอ
มีแรงเลย มีแรงเลย
ฮะอ้าวนี่ใครอ่ะ
แม่ยายแม่ยาย
เฮ้ยไม่ยาย
แล้วทำไมแตกต่าง
แม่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 หนูเองจ้ะที่รัก
แล้วนี่ใครอ่ะ
ลุงเทิมข้างบ้าน
อะไรเนี่ยเออดมดมอะไรทำไมถึงมันวิเศษอย่างเงี้ยฮะ
ไอ้เรื่องมันทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
นี่อดอฟเมื่อกี้เธอออกมาสภาพเธอจะตายเลยนะ
อ้าวแหมพอได้ของอันนี้ในมือแล้วเธอเอ้ย
คือคืออย่างนี้ลุงเทิมแม่ไอ้ของสิ่งนี้เนี่ยนะจ๊ะเออแฟนหนูก็ใช้เป็นประจำทำให้แบบว่ามีความรู้สึกมันสดชื่นนะจ๊ะ
เอ
เออลุงลุงขอมั่งลุงขอมั่ง
อ
โอ้โอ้ไม่ได้ลุงไม่ได้โดนมึงอะเกือบโดนมึงอะนี่ของของอันนี้นะจ๊ะเออ
ตายอีกแล้วอะ
ที่เมืองไทยก็มีลุงเทิมบ้านเราก็มีหนูเห็นว่าเขามาเมืองไทยก็เลยให้ลองแบบของไทยดู
เฮ้ยเฮ้ย
ของคนนี้อะ
แต่ของของไทยมีด้วยเหรอ
มีเออแต่อันนี้เป็นของต้นตำรับเลยจ้าของนอกก็มี เนี่ยแม่ หนูไปอยู่ที่เมืองนอกนะ
เร็วเร็ว
นี่ลุงเทิมหนูไปอยู่ที่เมืองนอกนะ ใช้ของเมืองนอกตัวหนูถึงได้ใหญ่อย่างนี้ เอาเร็วที่รักขึ้นมาเร็ว
อยากจะถามว่า ของกินเนี่ย
มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันคืออะไร ครับอ่ะทางด้านนี้นะครับ เลือกก่อนเลือกคำใบ้
ประกอบโซ่แล้วกัน ยาวบ้าง สั้นบ้าง แล้วแต่ถนัด
พร้อม
วัน
เริ่มครับ
ยาวิตามิน
วิตามิน
ยาดม
ยาดม
อ่ะอาหาร
อาหาร
อ่ายาหมอง
ยาหม่อง
อืม
หมดเวลาฮะหมดเวลาฮะแม่ยังไม่ใช่ ไม่มีใกล้เคียงเลยนะ ทางด้านนี้ครับ เลือกเลือกเลย
ของที่ว่านี้นะคะ
ครับ
มีอายุการใช้งาน
พร้อม เริ่มครับ
ยา
ยา แสบ
น้ำหอม
น้ำหอม ยาดมมาไปแล้วใช่ไหม
อ่ะโลชั่นอ่ะโลชั่น
แสบ โลชั่น
อ่า
เออยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ทางด้านฝั่งนี้บ้างครับอ่ะคุณจิ๊บ
อร่อยครับ
อร่อย พร้อม เริ่มครับ
ไอติมค่ะ
ไอติม
แซนด์วิช
แซนด์วิช
อ่า
เร็ว
ขนมปัง
ขนมปังสัน
ขนมปัง
เอ
เร็ว
่อเอ่อฮอทดอก
เร็วฮอทดอกหมดเวลา หมดเวลา หมดเวลา ผมบอกเลยมีใกล้เคียงทางคู่นี้บ้างครับ เลือกเลย
ทำจากสัตว์
ทำจากสัตว์ครับ พร้อม เริ่มครับ
ไส้กรอก
ไส้กรอกแซนด์วิชแซนด์วิช
หมูยอ
หมูยอ
หมูยอแล้วก็
แต่
เร็ว
กุนเชียง
กุนเชียง
เออแล้วมัน
แซบแฉบ
แหนมแหนม
แฮบแหนมโอ้โห
ไส้กรอก
อ่า
อร่อยด้วยทำจากเนื้อสัตว์
โอ้ เนื้อสัตว์
ถูกต้องครับ
ไส้กรอกถูกต้อง เชิญทั้งสี่ท่านครับทางด้านนู้นเลยครับ
นี่ครับไส้กรอก
ไส้กรอกก็ยังเป็นคู่ของพี่โย่งนะครับ กับคุณสลารัตน์คุณปัวนะครับ ก็เอ่อเข้ารอบไปนะครับ รับไปสี่หมื่นแต่ตรงนี้ครับแม่ผู้ที่พลาดโอกาสครับ รับทองไป 8 บาท คุณกล้วยเชิญยิ้มและคุณอ้วนอาริวันจันตุทองครับขอบคุณครับอ้าวเชิญทางด้านนี้ไปรับเงินทองเลยนะฮะ
ไปแล้ว
สำหรับคุณนี้ครับเชิญด้านนี้ครับแม่เก่งมากเลยทีเดียวนะฮะรับไปแล้วที่สะสมไว้ 40,000 บาท และเข้ารอบต่อไปนะครับ รอบแสบคูณ 2 กับเรานะครับ แสบคูณ2นะครับ มี 12แผ่นป้ายดังนี้ครับ
ซิตราเพื่อผิวสวยผุดผ่องทั่วเรือนร่าง สดชื่นกับลูกอมแอลเลนโปโล ผลิตภัณฑ์กุลิโกะป๊อกกี้สำหรับทุกคนในครอบครัว ยาบรรเทาริดสีดวงทวารตราปามังกรเม็ดเล็กๆ รับประทานง่าย Black Cat Black Thai เมียวโจ้ต้มสามนาทีอร่อยเส้นเหมือนทำจากบะหมี่สดทั้งตระกูลเมียวโจ้ สีกับตันให้ช่างสีรวยทั่วไทยจากบริษัทสีกับตันจำกัด คอเกตฟันไม่ผุอยู่แล้ว คิดจะพักคิดถึงคิดแคท ลิปตันไอซ์ทีสดชื่นอย่างแรง เฟสสันเจ้าตำรับจักรยานแกร่งตั้งแต่เกิด อาหารสุนัขซีพีผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเครือเจริญโภคภัณฑ์
ตรงนี้ครับเรื่องหกแผ่นป้ายถ้าหากว่าได้แสบคูณสองหกแผ่นป้ายครับสองล้านครับจากลิปตันไอซ์ทีชารสเลมอนนะครับ เป็นของคู่นี้นะครับหนึ่งล้านบาทเป็นของทางบ้านนะครับ วันนี้คุณชาติชายปัตตพงศ์ที่กรุงเทพนะครับหนึ่งล้านนะฮะ
ครับแต่ถ้าเปิดไม่ได้หาร 6 แผ่นป้ายเช่นเดียวกันนะครับนี่ครับเพนเนตฮอลลีวูดนะครับถนนเกสรพลาซ่านะครับมอบเงินรางวัล200,000
ครับ
บาทครับ
สองแสนบาทใบที่หนึ่งครับอันไหนดีครับใบที่หนึ่งใบที่หนึ่งครับมาแล้ว
อะไรดี แผ่นป้ายที่สองอะไรดี
คอเกต
คอเกต
คอเกตคอเกตนะครับ คอเกต
แผ่นป้ายที่สามอะไรดี
เอาเมียวโจ้
เมียวจู
เมียวโซ
แผ่นป้ายที่สี่อะไรดี
อาหารสุนัขซีพีนะครับ
ซีพี
อาหารสุนัขซีพีอาหารสุนัข
แผ่นป้ายที่ห้าครับ
ลิปตันไอซ์ทีชารสเลมอนนะครับลิปตันไอซ์ที
และแผ่นป้ายสุดท้ายครับมันเย็น
ได้ครับ ลมมันเย็น ลมมันเย็น
อารมณ์มันเย็น
ลมมันเย็นยาตราปลามังกรนะครับ ยาตราปลามังกรสุดท้ายครับเอาละ.
เชิญครับ